น้องที่จะสอบตำรวจวันนี้พี่บัสมีข่าวดีครับน้องคลิปนี้คลิปเดียวพี่บัสจะทำการเฉลยข้อสอบวิชาคอม 30 ข้อ ดังนั้นใครดูคลิปนี้เหมือนน้องได้ทบทวนฟรีๆเริ่มตั้งแต่ข้อที่ 1 ครับ โจทย์เขาถามว่าการเก็บข้อมูลของพนักงานคนนึงเนี่ยนะครับควรที่จะเก็บลักษณะใด โจทย์ข้อนี้เป็นการถามเรื่องเกี่ยวกับขนาดของตัวข้อมูลครับเพราะว่ามันจะมีคำว่า bit byte field record ต่างๆ คราวนี้น้องจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราเก็บพนักงานคนหนึ่งได้เนี่ย มันก็จะต้องมีการเก็บอะไรครับน้อง มันก็จะต้องมีการเก็บชื่อ เก็บนามสกุล เก็บวันเดือนปีเกิด สัญชาติอายุต่างๆ ดังนั้นเนี่ยหากเป็นบิตเนี่ยมันก็จะเล็กเกินไป เพราะมันเป็นแค่0กับ 1 ถ้าเป็นไบต์เนี่ยก็จะเป็นอะไรครับน้อง เป็นแค่ลำดับตัวอักษร เป็นกอไก่ เป็น A เป็น B แต่ถ้า field ก็อาจจะมีแค่ชื่ออย่างเดียว มีนามสกุลอย่างเดียว ดังนั้นข้อแบบนี้เราเลยต้องตอบ record ครับ ไปกันต่อข้อที่ 2 ครับน้องเขาถามว่าข้อใดคือตัวย่อของสารสนเทศเพื่อการจัดการ ข้อสอบตรงนี้ตอนที่ออกมาเนี่ยเขาเล่นเรื่องเกี่ยวกับนิยามครับน้อง พี่บัสเคยบอกน้องแล้วว่าถ้าสมมุติว่ารอบนี้มันออกพวกตัวแปรประหลาดประหลาดแบบนี้เมื่อไหร่พี่บัสจะแนะนำน้องทันทีว่าให้น้องลองคาดเดา เช่นคำว่าจัดการ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า management ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยหากเราจะลองเดาจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องมีตัว M อยู่ในนั้น และข้อนี้เขาเลยตอบเบอร์ 2 ครับ MIS Management Information System ครับ โอเคไหมไปกันต่อข้อที่ 3 ครับ Super Computer Mainframe Computer Micro Computer เป็นการแบ่งประเภทของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับอย่างไร ต้องบอกน้องแบบนี้ก่อนว่าเรื่องนี้เป็นการเล่นประเด็นเชิงลักษณะนี้ครับ เป็นการเล่นเกี่ยวกับการแบ่งคอมพิวเตอร์ แบ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ 2 อย่าง อย่างที่ 1 ก็คือแบ่งเรื่องเกี่ยวตามขนาดเรียงตั้งแต่ใหญ่จนไปถึงอันเล็ก ถัดมาอันที่ 2เขาเรียกว่าแบ่งตามรูปแบบ เช่น แบบนี้เป็นแบบดิจิตอล แบบนี้เป็นแบบอนาล็อก แบบนี้เป็นแบบไฮบริด โจทย์ข้อนี้เวลาที่เขาพูดเนี่ยซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยใหญ่ที่สุดใช่ป่ะ mainframe คอมพิวเตอร์ไมโครคอมพิวเตอร์ ดังนั้นเนี่ยเป็นการแบ่งตามขนาด ข้อนี้เลยตอบเบอร์ 2 ครับ ไปกันต่อข้อที่ 4 ครับน้อง ข้อนี้เป็นการถามเรื่องยุคของคอมพิวเตอร์เนอะยุคของคอมพิวเตอร์เนี่ยพี่บัสเคยบอกแล้วว่าตำราที่ออกข้อสอบจริงๆเนี่ยเราจะใช้เป็นการแบ่ง 5 ยุค และ 5 ยุคตรงนี้นะครับวิธีการเรียงก็คือเริ่มตั้งแต่เบอร์ 1 เราเรียกว่ายุคหลอดสุญญากาศ ไล่ไปเป็นทรานซิสเตอร์ วงจรรวม VLSI แล้วก็ยุคเครือข่ายก็คือเป็นยุคของปัจจุบัน โอเคไหมให้น้องเรียงลำดับแบบนี้ได้เลย ดังนั้นเนี่ยตัวเน้นของมันคือตัวนี้อันนี้เขียนผิดต้องเป็น VLSI V เนี่ยย่อมาจากคำว่า very L ย่อมาจากคำว่า large นะครับ S ย่อมาจากคำว่า scale นะครับ แล้วถัดมาก็คือ integration ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาตรงเนี้ยเคยออกข้อสอบว่านำไปสู่การพัฒนาแบบไหน ตอบว่าเป็นระดับ microprocessor นะครับอ่ะประมาณนี้ไปกันต่อข้อที่ 5 ครับ ข้อที่5เนี่ยลักษณะในการเล่นนะคือเริ่มเป็นการเจาะและเรื่องเกี่ยวพวกอุปกรณ์ต่างๆ คือ input กับตัว output หลักการง่ายๆ น้องจะต้องรู้ว่า input คืออะไรก็คืออุปกรณ์ที่เอาข้อมูลเนี่ยใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้ output ก็คือเอาออกมา ดังนั้นจากตัวเลือกตรงนี้นะครับตัวที่สามารถเอาข้อมูลใส่เข้าไปได้คือเครื่องสแกนบาร์โค้ดเราเลยตอบเบอร์ 4 ครับ ถัดมาข้อที่ 6 การพิมพ์ฉลากนะอย่างที่พี่บัสบอกน้องไปเนะการพิมพ์ฉลากเนี่ยเราเรียกว่าการที่ปริ้นออกมาก็คือเป็นเครื่องปริ้นเป็นลักษณะของ output แต่ข้อสอบเคยไปเล่นด้วยว่า แล้วประเภทของแต่ละปรินเตอร์เนี่ยมีการใช้ชื่อคำว่าอะไร เช่นถ้าเบื่อเป็นแบบนี้นะเขาเรียกว่าแบบกระแทกแบบนี้เครื่องปริ้นเลเซอร์แบบนี้เป็นแบบ thermal นะเป็นการลักษณะของการให้ความร้อน แต่ถ้าเบื่อเป็นการปริ้นแบบนี้เป็นพวกเป็นลากออกมาเป็นบาร์โค้ดน้องจำไว้เลยครับ เราใช้คำว่า line printer ข้อนี้เลยตอบเบอร์ 2 ครับ ถัดมาข้อที่7นี่ CCTV นะครับข้อถามว่าสายประเภทใดนะครับที่ใช้สำหรับ CCTV เรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารมีทั้งหมดอยู่ 2 ตัวเขาเรียกว่าแบบมีสายกับแบบไม่มีสาย แบบมีสายเนี่ยมี 3 ตัวหลักๆเขาเรียกว่าเป็นแบบหุ้มชนวนใช่ไหมครับ อันที่ 2 คือสาย coaxial และอันที่ 3 ก็คือสายเส้นใยแก้วนำแสง ลักษณะนี้น้องจำไว้เลยครับว่าถ้าเผื่อเป็นพวกกล้องวงจรปิดสายเคเบิลต่างๆ ตอบทันทีคือ coaxial cable ตอบเบอร์ 3 เรียบร้อย โอเคไหมไม่ได้ยากนะครับ ถัดมาข้อที่ 8 อุปกรณ์นะครับเครือข่ายใดเนี่ยทำหน้าที่เป็นสะพาน อุปกรณ์การสื่อสารพี่บัสบอกเลยว่าออกโคตรบ่อยนะออกทุกรอบอย่างน้อยเนี่ยต้องเจอประมาณ 1-2 ข้อเสมอ และตัวที่ยอดฮิตครับน้อง เวลาที่เราเรียกว่าสะพานอันนี้แปลตรงตัวได้เลยก็คือ bridge ครับน้อง คือเปรียบเสมือนว่าถ้าเรามีอยู่ 2 เครือข่าย 2 วงจรเนี่ยเราอยากจะมาเชื่อมกันลิงก์กัน เราจะต้องใช้ตัวหนึ่งเป็นตัวเชื่อม เราเรียกว่า bridge ก็คือสะพานนั่นเองครับ ไปกันต่อข้อที่ 9 ครับ ข้อที่ 9 ครับน้องข้อใดคือเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการจัดจ้างนะครับแรงงานต่างๆ ข้อนี้น้องสังเกตดูดีๆครับ เวลาเราดูเนี่ยเราจะดูที่ประเภทโดเมน อย่างเช่นเป็น .job .art .shop แล้วก็ .info ครับน้อง เว็บนี้เราจะดูที่อะไรครับน้อง เราจะดูที่ตรงตูดของมันเขาเรียกว่าประเภทโดเมน ดังนั้นเกี่ยวกับงานเนี่ย art น่าจะไม่ใช่นะ น่าจะศิลปะนะครับ shop ก็เกี่ยวพวกการค้าขายต่างๆ info ก็คือย่อมาจากคำว่า information เกี่ยวพวกข้อมูล ดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับ job ตอบเบอร์ 1ครับ ถัดมาข้อที่ 10 นี่ ความสัมพันธ์ได้นะครับเราเรียกว่าแบบ B2C น้องจำไว้เสมอครับ เรื่องนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ตัวแปร คือตัว B ตัว C แล้วก็ตัว G B เนี่ยย่อมาจากคำว่า business C เนี่ยย่อมาจากคำว่า consumer G เนี่ยย่อมาจากคำว่า government ที่แปลว่ารัฐบาล ดังนั้นถ้าเบื่อเป็น B ก็เกี่ยวกับเชิงธุรกิจนะครับ C ก็คือเกี่ยวกับลูกค้าโดยตรง ดังนั้นน่าจะต้องเป็นภาคเกี่ยวกับภาคบริษัทธุรกิจอะไรแล้วแต่นะครับ กับติดต่อกับลูกค้า ดังนั้นเนี่ยข้อนี้เลยตอบเป็นตุ๊กตาซื้อปลาทูน่าที่ร้านขายปลานะครับก็คือลูกค้าเป็นคนซื้อเองซื้อที่ไหนซื้อที่ร้านค้าโดยตรงเลยตอบเบอร์ 2ครับเป็นไงครับน้องจบไปแล้ว10ข้อนะครับมีข้อที่11นะยิงยาวไปถึงข้อที่30หากน้องคนไหนสนใจจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่บัสขึ้นวิธีการดาวน์โหลดเอกสารชุดนี้ไว้ให้นะครับก็ให้น้องเนี่ยทำการเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ฝึกทำได้เลยแล้วถ้าเผื่อใครอยากให้พี่บัสมาสรุปแบบนี้บ่อยๆพี่บัสกำลังตั้งใจทำเนอะก็จะทำแบบนี้ให้น้องเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่บัสหน่อยว่าชอบเพราะอะไรหรืออยากให้พี่บัสทำวิชาไหนเพิ่มเติมยังไงอย่าลืมไปดาวน์โหลดแล้วก็อย่าลืมไปฝึกทบทวนทำกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปต่อข้อถัดไปพี่บัสฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับใครอยากสอบสายพิสูจน์หลักฐานปี 68 ที่จะสอบวันที่ 10 นี้แล้วนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเตรียมตัวถูกต้องไหมหรือว่าไม่รู้แนวข้อสอบที่แท้จริงพี่บัสได้เปิดหลักสูตรคอร์สโค้งสุดท้ายครบจบ 6 วัน 6 วิชาครับน้องที่เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมีผลงานการันตีตั้งแต่รอบที่แล้วเนอะรับ100 คนสายพิสูจน์หลักฐานเป็นลูกศิษย์พี่บัส84 คนครับน้องดังนั้นเนี่ยพี่บัสเนี่ยได้สกัดตัวข้อสอบมาแล้วและมีการอัปเดตของแนวมสวเนี่ยเติมเข้าไปตรงนี้ด้วยถ้าใครอยากสอบติดมูลค่าเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นให้น้องเนี่ยทักหาพี่บัสได้เลยนะครับ